ตอนจบ คือเธอ ผู้จัดแอนทองประสม ถามแฟนๆยอมได้ไหม แอนทองประสมภูมิใจ หลังแฟนละครบอกคือเธอเป็นละครไบโพล่า เพราะถือว่าประสบความสำเร็จ พร้อมแจ้งไม่ได้เป็นผู้จัดจอมเฮี้ยบ แอนทองประสมผู้จัดละครเรื่องคือเธอที่ต้องบอกว่ายิ่งใกล้จบก็ยิ่งปัง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ตอนสุดท้ายในวันพุธหน้าแล้ว แอนบอกว่าปลื้มใจมากๆ กับกระแสตอบรับที่ดีขึ้นทุกวันจากแฟนละคร ที่ผ่านมาก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ อ่าน feedback ตัวเองตลอด เพื่อจะเช็คว่าคนดูชอบอะไรไม่ชอบอะไร ส่วนที่แฟนละครบอกว่าคือเธอเป็นละครไบโพล่า เพราะมีอารมณ์สวิงตลอดเวลา พี่แอนก็บอกว่าภูมิใจนะที่คนดูรู้สึกแบบนั้น เพราะถ้าทำละครแล้วคนดูไม่รู้สึกอะไร ก็คงต้องพิจารณาตัวเอง ส่วนตอนจบพี่แอนก็มั่นใจว่าคนดูเดาไม่ถูกแน่นอนว่ามันจะจบยังไง ซึ่งก็ยอมรับว่ากลัวแฟนละครจะมาเผาบ้านเหมือนกัน เพราะกลัวจะจบไม่ถูกใจคนดู แต่ก็อยากให้ดูเพราะจัดตอนจบให้แบบเต็มอิ่มมากจริงๆ เป็นคนที่ชอบตามงานมากกว่าพยายามที่จะดึงศักยภาพในตัวของนักแสดงในมุมที่เขาไม่เคยแสดงออกมาใช้ อย่างเช่นญาญ่าก็เชื่อว่าสามารถปลดล็อกจากญาญ่าที่ตะมุตะมิเป็นญาญ่าในมุมใหม่ๆ ซึ่งเขาตีบทแตกได้ดีมากๆ พี่แอนบอกว่าคนที่น่าห่วงในตอนแรกคือมาริโอ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่ต้องมาทำงานในโปรดักชันตัวละครของผู้หญิง บางทีก็ไม่เข้าใจในมุมมองที่ผู้หญิงคิด ก็ต้องคอยเรียกเข้าห้องดำมานั่งคุยทำความเข้าใจอยู่เรื่อยๆ